สวัสดีครับ ไปกันแล้วเนาะ วันนี้ศักแลจะตามพริกปลากระป๋องก็พอครับ เป็นอย่างไรพ่องเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ไปครับ วันนี้ ฝนตกครับแดดออกน้ำถ้าจะลดพ่องแล้วเนาะ ไปครับไปดูตามน้ำพริกปลากระป๋องเนาะเป็นอย่างไรไป นี่ นี่จะเป็นพริกหนุ่มเนาะพริกหนุ่มศักแลจีไปแล้วครับแล้วก็พริกแต้คั่วหอมแดงเนาะ นี่จะเป็นปลากระป๋องของเราครับวันนี้สามแม่ครัว ตามน้ำพริกปลากระป๋องมะม่อกินกับข้าวเจ้าเนาะ กับบะเขือกับ บะเขือเนาะบะเขือพลอยเนาะ มาครับมาดูวิธีตำกัน ถ้าบางคนเนี่ยมาแจ้งมาเนี่ยพอสุดศักแลนะเนาะ ไปครับ มาก่อนอื่นเราก็จะมาตามพริกของเราก่อนเนาะ นะครับตามเลยครับผม ตามก็ต้องตามแห้งนะครับเนาะเดี๋ยวเสด็จเข้าแต่นี่เป็นเรื่องเนอะ นี่เสด็จออกโบ๊ะโบ๊ะบะ ตามให้มันแหลวๆเนาะ ไม่ต้องแหลวล้ำเหลือนะครับเนาะประมาณหมกให้พอดีนะ นี่ก็จะเอาแหลวประมาณนี้นะครับเนาะนี่ ประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะปลากระป๋องของเราก่อนเนาะ นี่ปลากระป๋องนะครับแกะเรียบร้อยเนาะ แล้วก็จะตักใส่ นี่ นี่ประมาณนี้ครับ ก็มาโคเล่โคเล่ตามด้วยกันรอบเนาะนี่ ตามผมต้องแหลบต้องเหลือครับประมาณนี้ละ เราก็เอาใส่ถ้วยเลยเนาะ ตักใส่ถ้วยครับ นี่ ใส่ถ้วยลงไปเลย นี่ มันก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เคลเคลให้มันเข้ากันครับ ใส่ผงชูรสลงไป นี่ มาโกนครับผมโกนแหมรอบเนาะ น้ำพริกปลากระป๋องครับกินกับข้าวหุงข้าวเจ้าเนาะเหมาะขนาด เสาะซื้อบะเขือบะถั่วมากราบครับ สุดยอด นะ จีมพอกันครับผม หวานจิ้วๆ เนี่ยเรียบร้อยครับผม มันก็จะประมาณนี้เนาะ นะ มาครับน้ำพริกปลากระป๋องคลิปนี้ขอขอบคุณครับจบที่ก่อนเนาะครับสวัสดีครับผม